เรียนคณะอาจารย์ คณะกรรมการการประเมินการแข่งขันกิจกรรมแฮกกาทอน ผมนายฤทธี ดิษฐกุล ตัวแทนจากทีม U2T ตำบลกำลาไสยอำเภอกำลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์มีผู้ร่วมทีมทั้งหมด 7 คนนะครับ ประกอบด้วยส่วนของบัณฑิต 2 คน แล้วก็ส่วนของประชาชน 3 คน แล้วก็ตัวแทนจากชุมชนอีก 2 คน รวมเป็น 7 คนนะครับ เราจะมานำเสนอโครงการนวัตกรรม การเพาะเห็ดด้วยฟางข้าวแบบครบวงจรนะครับ ซึ่งสืบเนื่องจากการที่เราได้ลงพื้นที่นะครับ เก็บข้อมูลในชุมชนทำให้เราทราบถึงปัญหาที่แท้จริงนะครับของชุมชนคือหลักๆ ก็คือเรื่องของการพึ่งตนเองยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของอาหารพืชผักต่างๆ ยังไม่มีความปลอดภัยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกิดสภาพการว่างงานในชุมชนของเรานะครับ คนหนุ่มสาวของเราต้องเดินทางไปทำงานหาเงินในเมืองใหญ่ บางคนก็ไปต่างประเทศนะครับทำให้ขาดการดูแลในครอบครัว แล้วก็ส่งผลให้ชุมชนของเราไม่เข้มแข็งนะครับ ทีนี้เราก็มาคิดว่ายังไงนะครับจะทำให้ชุมชนมีงานมีรายได้ มีอาหารการกินที่พอนะครับ จากการที่เรามีความรู้นะครับ มีความรู้เรื่องการเพาะเห็ดแล้วก็ทำแบบครบวงจรนะครับมานาน แต่ก่อนนะครับเราใช้ขี้เลื่อยยางพาราในการเป็นวัตถุดิบหลักในการเพาะเห็ดจะมีปัญหาเรื่องต้นทุนนะครับ เพราะว่าเราต้องสั่งขี้เลื่อยยางพาราจากระยองจากภาคใต้ ต่อมาเราก็คิดว่านะครับเรามีฟางนะครับ ฟางเป็นวัตถุดิบที่สำคัญของบ้านเรา เพราะว่าเราทำนาปีละ2ครั้ง แล้วก็เรามีข้อมูลว่าฟางนั้นมีความเหมาะสมมีสารอาหารอย่างมากนะครับในการเพาะเห็ดอย่างเช่น ฟางข้าวของเรามี NPK มีเซลลูโลสมีเฮมิเซลลูโลสแล้วก็มีซิลิก้ามีน้ำตาลไซโลสนะครับซึ่งหลังจากที่เราเอามาทดลองพัฒนาอยู่หลายปีแล้วนะครับส่งเสริมแล้วก็ทดลองเอง ผลผลิตนะครับปริมาณคุณภาพแล้วก็รสชาติออกมาดีมากนะครับอย่างที่เราทำกันนะครับถ้าเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างก้อนขี้เลื่อยนะครับก้อนขี้เลื่อยขนาดนี้นะครับต้นทุนในการผลิต6.50 บาทนะครับผลผลิตน้ำหนักสุทธินะครับดอกเห็ดของเราจะได้ประมาณ 2-3 ขีด แต่ทีนี้นะครับถ้าเราใช้ก้อนฟางนะครับก้อนฟางที่วันนี้เราร่วมมือกันทำนะครับก้อนฟางนะครับก้อนนี้นะครับต้นทุนเท่ากันคือ6.50 บาทน้ำหนักของก้อนประมาณ2กิโลนะครับแต่ตัวของขี้เลื่อยนี่เรา9ขีดแต่ต้นทุน6.50 บาทเท่ากันนะครับส่วนนี้น้ำหนักสุทธินะครับของเราจะออกมาได้ประมาณ 6-8 ขีดนะครับซึ่งเทียบเป็นกำไรถ้าเทียบกับขี้เลื่อยแล้วนะครับจะมากกว่า 4-5 เท่าตัวนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับจากการที่เราทำครบวงจรนะครับตั้งแต่การคัดเลือกดอกเห็ดนะครับที่มีความสมบูรณ์แข็งแรงครับมาเลี้ยงเนื้อเยื่อในอาหารวุ้นนะครับแล้วก็จะได้เส้นใยเห็ดเต็มเขาเรียกว่าหัวเชื้อจากอาหารวุ้นนะครับแล้วก็เราจะมาขยายลงธัญพืชนะครับจะเป็นข้าวเปลือกหรือข้าวฟ่างก็ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาขยายลงตัวก้อนเห็ดที่เรานึ่งแล้วนะครับแต่นวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากนำเสนอเพราะว่าถ้าตัวนี้จะใช้ระยะเวลาในการหยอดเชื้อแล้วเต็มก้อนประมาณ 1 เดือนนะครับทีนี้แต่ถ้าเราใช้เป็นเชื้อแท่งนะครับโดยใช้ไม้ไผ่นะครับเหลาปลายแหลมเหมือนลักษณะเหมือน ไม้ปิ้งลูกชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีคุณสมบัติพิเศษที่เหมาะในการเพาะด้วยฟางนะครับ เพราะว่าเราสามารถเอาเชื้อเห็ดนะครับ เสียบเข้านะครับ หลังจากนึ่งแล้วนะครับ เสียบเข้าได้รอบด้านเลยนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านล่าง ด้านข้างนะครับ ทำให้เชื้อเห็ดของเราเดินได้เร็ว ถ้าเทียบกับการใช้แบบเดิม คือจากข้าวฟ่างต้องหยอดเข้าตรงที่ปากนะครับ จะใช้ระยะเวลา 1 เดือนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเร็วกว่าแค่ 10 ถึง 15 วันก็จะเต็มแล้วนะครับ แล้วคุณสมบัติของการเพาะเห็ดนะครับ มันมีข้อโดดเด่นนอกจากจะเป็นอาหารนะครับ เป็นอาหารที่มีสรรพคุณทางยานะครับ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีโปรตีนสูงมาก ทำให้เราแปรรูปได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นเห็ด จ่อมเห็ด แหนมเห็ด แล้วก็ที่เครือข่ายของเราทำจำหน่ายอยู่นะครับ ก็จะทำเป็นน้ำพริกเห็ดนะครับ เก็บได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ แล้วก็เป็นเห็ดสามรสอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เครือข่ายของเราทำแพ็คขายทางออนไลน์บ้าง ทางเครือข่ายบ้างนะครับ ที่โดดเด่นของการเพาะเห็ดมี 4 ประหยัดเลยนะครับ คืออันแรกคือการประหยัดน้ำ ถ้าเทียบกับการทำไร่ทำนาทำสวน การเพาะเห็ดจะประหยัดน้ำที่สุดนะครับ ประหยัดที่ 2 คือประหยัดพื้นที่ เพราะว่าโรงเห็ดของเรามีขนาดไม่ใหญ่ ขนาดโรงแค่ประมาณ 4 เมตรคูณ 6 เมตร ก็สามารถบรรจุเห็ดได้ประมาณ 2,000 ก้อน ถ้าเราทำเป็นสัก 2-3 โรงนะครับ หมุนเวียนสับเปลี่ยน เราก็จะมีผลผลิตเก็บได้ทั้งปี แล้วก็จะมีรายได้ทั้งปีเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะทำขยายผลเป็นวิสาหกิจชุมชน หรือว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ เราก็สามารถขยายได้นะครับ เพราะตลาดของเราในเมืองกมลาไสยนะครับ มีตลาดชุมชน ตลาดของเทศบาล ตลาดเช้า ตลาดเย็น ตลาดโต้รุ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างกมลาไสยของเรามีหลายหมู่บ้านนะครับ ที่ลงนำสินค้านำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ด้านการเกษตรบ้างนะครับ ไปขายที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ หลายหมู่บ้านนะครับ ทำให้ปริมาณความต้องการของเห็ดเรายังต้องการสูงอยู่ นอกจากประหยัดน้ำ ประหยัดพื้นที่ ประหยัดแรงงาน ประหยัดคนนะครับ ประหยัดคนเนี่ย นอกจากเราใช้ฟางนะครับ เราสามารถทำงานคนเดียวได้ เพราะว่าวัตถุดิบเราหาง่าย แทบจะไม่ได้ซื้อนะครับ หรือจะขยายเป็นระบบครอบครัวที่มีลูกเล็กเด็กแดง มีคนเฒ่าคนแก่มาช่วยกันในแบบครอบครัว เพราะว่าการเพาะเห็ดเป็นการทำงานในร่มนะครับ ฝนตกแดดออกเราก็ทำได้ ประหยัดอันที่ 4 ก็คือประหยัดเรื่องเวลานะครับ ถ้าเทียบกับอย่างเราปลูกทุเรียนเนาะ ปลูกทุเรียนนี่เราใช้ระยะเวลาประมาณ 5 ปี ไม้ผลต่างๆ ก็ 4 ถึง 5 ปีนะครับ ปลูกมะนาวก็ปีกว่า ถ้าเป็นพืชผักก็ประมาณ 45 วัน เดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะครับ แต่ว่าถ้าเราเพาะเห็ดนะครับ ภายใน 10 ถึง 15 วัน หรือไม่เกิน 1 เดือน เราก็จะมีผลผลิตเก็บออกมาบริโภคและก็จำหน่ายได้ นี่คือ 4 ประหยัดนะครับ แล้วก็เรื่องของการขยายผลนะครับ ถ้ามีพื้นที่ในรอบบริเวณใกล้เคียง แล้วก็โดยเฉพาะภาคอีสานเรานะ ส่วนใหญ่เขาปลูกข้าวกันเนาะ เราก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นที่ดูงานนะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ได้นะครับ แล้วก็ให้เด็กเยาวชนในพื้นที่ของเราได้เรียนรู้ คนเฒ่าคนแก่ก็สามารถมาร่วมกันได้ ครอบครัวชุมชนของเราก็จะได้เข้มแข็งนะครับ ผลลัพธ์ที่เราคาดว่าจะได้รับนะครับ ถ้าเราได้ไปดำเนินการในชุมชนของเรานะครับ มิติด้านเศรษฐกิจนะครับ คือเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ คนหนุ่มคนสาวก็จะกลับมาอยู่บ้านนะครับ มิติด้านสังคมเราก็จะได้ความอบอุ่น ความเข้มแข็งของชุมชนกลับมา แล้วการร่วมมือร่วมแรงในการผลิต ในการวางแผนเรื่องการตลาดอะไรช่วยกันนะครับ ความเกื้อกูล ความสามัคคีในชุมชนเราก็จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มิติอีกด้านคือมิติสิ่งแวดล้อมนะครับ มิติสิ่งแวดล้อมคือเราจะได้ในเรื่องของ การลดการเผาฟาง เพราะว่าพี่น้องเราที่ทำนากันนะครับ หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็จะเผาฟาง เพราะว่าจะได้มีการผลิตได้ง่ายขึ้น แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเราเอาฟางนะครับ มาเพาะเห็ดในชุมชนของเรานะครับ อากาศมลภาวะต่างๆ ของเราก็จะดีขึ้นนะครับ มิติที่ 4 คือมิติเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพของเราก็จะดีขึ้น เพราะว่าเรามีอาหารที่มีประโยชน์และปลอดภัยไว้บริโภคในครอบครัวในชุมชนของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เรื่องของการขยายผลและได้หลายอย่างนะครับ เรื่องของขยายผลไปต่างพื้นที่ที่สนใจที่จะมาเรียนรู้นะครับ เรื่องของการแปรรูปเนาะ ก็ขยายได้ในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องการของเครือข่ายนำไปขาย แล้วก็สามารถเก็บได้นานนะครับ ขอบคุณครับ